สมมุติว่าคุณมีสิ่งที่ต้องทำนะครับเราก็ต้องหยุดการสนทนาก็อย่าเพิ่งเดินหนีไปเลยนะครับโดยที่ไม่พูดอะไรครับก็อาจจะขอตัวไปก่อนก็ได้ครับอาจจะพูดว่าต้องไปแล้วนะครับซึ่งพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า I have got to go หรือพูดสั้นลงเป็น I've gotta go. I've gotta go. อีกครั้ง I've gotta go. จากนั้นอาจจะพูดว่าเจอกัน ซึ่งพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า see you หรือมักจะพูดว่า see ya see ya หรือถ้าจะพูดว่าค่อยเจอกันนะ พูดเป็นภาษาอังกฤษว่า see you later see you later สมมุติว่าเรารู้เวลาอย่างแน่ชัดว่าเราจะเจอเขาอีกเมื่อไหร่ ก็บอกว่า see ya ตามด้วยเวลาที่เราจะเจอเขา เช่น เจอกันพรุ่งนี้ก็พูดว่า see ya tomorrow see ya tomorrow เจอกันวันจันทร์ see ya on Monday see ya on Monday หรือเจอกันอาทิตย์หน้า see ya next week see ya next week.